การที่เราจะประสบความสำเร็จได้คือ ต้องหลอกคน ต้องหลอกคน โอ้โห กูรอดแล้ว หมอ ปล่อยกูได้ทันทีวันนี้ หมอปล่อยกูแล้ว จาน
Baby, you and I were born to. Your empty words and countless lies never left me satisfied.
แต่ก่อนที่จะไปรับชมคลิปกันนะครับ ใครที่ยังไม่มีเว็บเติมเกมประจำใจนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ กับ ทู เอ็กซ์ Pay นะครับ ศูนย์รวมคนจริงเรื่องเติมเกมนะครับ ง่ายๆเพียงเข้าหน้าเว็บไซต์พร้อมกับเลือกเกมที่คุณต้องการนะครับ ชำระเงินเงินเข้าสะดวกรวดเร็วทันใจ ทู เอ็กซ์ Pay อย่าพลาดนะครับ กราบสวัสดีเพื่อนๆชาว Ragnarok M Classic ด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผมแบงค์ SayRays เช่นเคยนะครับวันนี้เป็นวันที่ ห้าเดือนห้า สองพันยี่สิบห้า และผมเปิดการ์ดใบนี้ตอนตีห้าห้าสิบนาทีนะครับ ซึ่งการ์ดที่เราจะพูดถึงกันวันนี้นะครับก็คือเจ้า Biochemistry Baphomet Card นะครับซึ่งสรรพคุณของการ์ดเนี่ยเชื่อว่า กายภาพหลายๆคนเห็นแล้วต้องควันหนีดีฟอร์นะครับว่าเป็นของที่มันต้องมีนะครับก็คือค่า status ทั้งหมดบวกสองนะครับ Physical Damage ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ Six Dimension Attribute หรือว่า Status นะครับไม่ว่าจะเป็น Strength Age Wit Index Luck นะครับ อัพถึง หนึ่งหนึ่งเก้า นะครับเราจะได้ Physical Damage อีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ มากสุดสุดว่า มากสูงสุด หกเปอร์เซ็นต์ นะครับรวมกันทั้งหมดก็จะเป็น สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเราก็จะมารีวิวกันวันนี้ว่าหลังจากที่เรา ใส่การ์ดใบนี้ไปแล้วมันแรงแค่ไหนนะครับซึ่ง ในขั้นแรกนะครับผมก็ลองในตอนที่ stat เรามีเท่านี้ก่อนนะครับกับอีกอย่างนึงก็คือผมไปแก้ stat นะครับให้มันเป็นสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งผลประกอบการก็คือหลังจากเราแก้ stat นะครับเนื่องด้วยของสวมใส่เรานะครับมันไม่ได้ เอื้อไปทาง stat แล้วก็ตัวปลดล็อกอาชีพเรายังไม่ได้เยอะนะครับเราก็ทำให้เราต้องลดค่า status ต่างๆมาลงไม่ว่าจะเป็น AGI นะครับแล้วก็ Dex นะครับเอ่อ AGI แล้วก็ Luck นะครับซึ่งสองค่านี้นะครับมันทำให้ damage ของเราเนี่ยหายไปเยอะมากๆนะครับและมันไม่คุ้มค่าซะเลยนะครับดังนั้นนะครับมีวิธีแก้ไขอยู่ครับถ้าคุณฟังถึงตรงนี้แล้วคุณอยากเก็บ status ให้ครบนะครับก็คือหนึ่งคุณไปสวิตช์อาชีพให้ครบนะครับแล้วก็สองนะครับเอา Bard หรือว่า Dance นะครับมาโยง status นะครับก็จะทำให้คุณสามารถผ่านเงื่อนไขนี้ได้โดยที่คุณไม่ต้องแก้ status นะครับ ส่วนต่อมานะครับ ที่ทุกคนสงสัยนะครับว่าความแรงของการ์ดใบนี้นั้นมันจะเพิ่มพูนมามากแค่ไหนนะครับ ในส่วนตัวเนี่ยก็มองว่าถ้าเป็นของสายกายภาพนะครับ ถ้าเรารู้สึกว่า damage ของเราเนี่ยมันรีดได้นะครับสูงนะครับ เราก็เหมาะกับการมีการ์ดใบนี้ครับ แล้วก็คำถามที่ทุกคนถามมาเลยนะครับว่าระหว่างไบโอ บาโฟกับหมีดาวเนี่ยอะไรดีกว่านะครับ ก็แน่นอนนะครับไบโอดีกว่าแน่นอนนะครับ แต่ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ถ้าเราเอาเจ้าไบโอนะครับมาเปรียบเทียบกับ คุณ Civil Servant หรือว่าคุณ Square Co นะครับ หรือว่าคุณ Santa Poling นะครับ ก็ต้องยอมรับเลยนะครับว่า สาม ใบนี้เนี่ยออกสรรพคุณได้ดีกว่าเจ้าบาโฟนะครับ อย่างเช่นว่า มอนส่วนใหญ่นะครับที่เราตีนะครับใน dungeon เนี่ยไม่ว่าจะเป็นเอ่อ Holy นะครับ Demon Undead นะครับ Holy เนี่ยจะเป็นข้อยกเว้นเพราะว่าเราไม่มีการ์ดตีมันนะครับทำให้เราใส่บาโฟเนี่ยดีที่สุดนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นธาตุ Dark หรือว่า Undead นะครับ การที่เราใส่เอ่อ Scarecrow หรือว่า Santa Poling เนี่ยก็จะได้ผลลัพธ์ที่ดีกว่านะครับ ดีกว่ายังไงเดี๋ยวเราลองดูก่อนนะครับ เริ่มต้นเนี่ยเราจะ test เป็นเจ้าหมีดาวนะครับกับไบโอนะครับว่า damage ต่างกันเท่าไหร่นะครับ โดยที่เราจะลองนะครับโดยการปาบอลล้วนๆนะครับไม่มีอย่างอื่นเลยนะครับ แล้วก็ขออนุญาตตั้งหุ่นไม้นะครับเป็น Demon ขนาดใหญ่แล้วก็ Shadow นะครับ แล้วเราก็จะมี คุณ buff ทั้งหมด สาม คนนะครับ ก็คือคุณพ่อค้าโอลาทิวกันห้านะครับ แล้วก็หลอดออร่านะกับแก้ว ซึ่ง damage ที่ออกมานะครับสำหรับคุณ หมีหนึ่งใบนะครับ damage ของคุณหมีหนึ่งใบนะครับ ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ สิบสองจุดสอง เอ็ม นะครับ ต่อมานะครับผมจะเปลี่ยนจากคุณหมีนะครับ เป็นเจ้าไบโอนะครับอาเชมิดนะครับ เราเรามาดู damage ครับ damage ขยับนะครับจาก สิบสองจุดสอง เอ็ม นะครับ กลายเป็น สิบสองจุดหก เอ็ม นะครับ นั่นหมายความว่าการใส่ บาโฟหนึ่งใบนะครับ จะแรงกว่าหมีนะครับ สี่แสนนะครับ อันนี้คือของผมเนี่ยเป็น stat นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ ก็คือ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ บวกกับ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เป็น เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะหายไป สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ อืม อันนี้ก็จะเป็นตัวเลขที่ทุกคนน่าจะเห็นภาพชัดนะครับ โอเค สิบสองจุดหก เอ็ม นะครับ ต่อมานะครับ เดี๋ยวเราจะลองนะครับ ระหว่าง บาโฟนะครับ หนึ่งใบ กับคุณซันต้านะครับ ซึ่งขออนุญาตถอดออกมา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ใส่เข้าไปแล้วทำไมก็ไม่รู้ อ่า สิบสองจุดสี่ นะครับ damage ตกลงมานิดนึงเนาะ เพราะว่าเรา อ่า ไม่ได้ใส่ซานต้าในสมุดหนึ่งใบนะ แต่ว่าผมจะลองนะครับสำหรับคนที่ ผมใส่ไว้เหมือนเดิมดีกว่าวะ แล้วก็ลองเทียบนะครับ กับซานต้าหนึ่งใบนะครับ ว่า damage ต่างกันแค่ไหนนะครับ อ่าซานต้าหนึ่งใบนะครับ ได้ damage สิบสามจุดเจ็ด นะครับ นั่นหมายความว่า คุณใส่ซานต้าเนี่ย damage นะครับ มันจะมากกว่าการใส่บาโฟนะครับ ถ้าใส่บาโฟสองใบ ก็ให้คำนวณง่ายๆว่าเพิ่มมาใบละสี่แสน ก็เป็นสองใบแปดแสนนะครับ แต่ว่าซานต้าเนี่ย เพิ่มจากพื้นฐานนะครับ สิบสองจุดสอง เอ็ม นะครับ เพิ่ม สิบสองจุดหก เอ็ม นะครับ เพิ่มมาเป็น สิบสามจุดเจ็ด ก็คือว่าง่ายๆว่าแรงขึ้นมาประมาณ เก้าแสน ต่อใบ สองใบก็ล้านแปดนะครับ ก็คือ แปดแสน กับล้านแปด ก็คือแรงขึ้นมาล้านหนึ่ง ถ้าใส่ซานต้าสองใบนะครับ ดังนั้นก็ ให้ทุกคนประเมินเอาเองแล้วกันนะครับ ว่าคิดเห็นยังไงกับบาโฟใบนี้นะครับ แต่สำหรับผมเนี่ยมองว่าการมีบาโฟเนี่ยผิดไหมไม่ผิดนะครับ เพราะว่ามันก็มีบอสหรือว่ามอนบางตัวที่มันไม่ใช่ธาตุ dark ไม่ใช่ undead ไม่ใช่เอ่อไม่ใช่การ์ดที่เราจะมีได้ครับ เราก็สามารถใส่บาโฟนะครับ ก็คือบาโฟสามารถไปได้ทุกสถานที่เปรียบได้เหมือนกับเอ่อใส่พิโอนี่ หรือว่าใส่วัว วัวแรงกว่า แต่พิโอนี่ครอบคลุมกว่า เราก็จะใส่พิโอนี่นะครับ ดังนั้นก็ จบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับ กับบาโฟ ไบโออาเจมิส การ์ดนะครับไบโอเชมิสตี้บาโฟเบสการ์ดนะครับ อันนี้ก็ให้ทุกคนลองคิดดูเองแล้วกันนะครับว่ามันควรจะมีไหม ซึ่งสำหรับผมเนี่ยมีก็ดีครับ ดีกว่าไม่มี อย่างน้อยเนี่ยถ้าเราไม่ได้ตีธาตุประเภทนั้นๆเนี่ยเราก็สามารถที่จะ ใช้บาโฟได้นะครับ หรือว่าบางทีเนี่ยเราขี้เกียจเราก็ใส่บาโฟไปเลยครับยาวๆ จบครับ อย่างโปนาเป้เนี่ย เราก็ ตีตี Holy เนาะหรือว่าดันหมึกนะเราก็ตีไร้ธาตุเนาะธานาทอสอย่างเงี้ยชั้นหนึ่งเราก็ตี Holy นะครับ อ่าชั้นสองเราก็ตีไร้ธาตุนะครับ มันก็ได้ใช้อยู่นะครับ กับบอสหลายๆตัวเราก็ได้ใช้อยู่ ดังนั้นก็ มีไว้ดีกว่าไม่มีนะครับ แต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับ ใครมีก็ดี ใครไม่มีก็ไม่เป็นไร ประมาณนั้นครับ ใครที่ยังไม่กดติดตามช่อง SayRays ก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ มีไลฟ์กลางคืนทุกวันนะครับ มีพาลงดันทุกวัน ที่สำคัญเลยใครเติมเงินก็อย่าลืมนึกถึง True เอ็กซ์ Pay ด้วยนะครับ แวะมาเจอกันได้ในไลฟ์ครับ วันนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมมาถึงตอนนี้ บ๊ายบายครับ
Baby, you and I were born to. Your empty words and countless lies never left.